อัปเดตเรื่องการขนส่งนำเข้าสินค้าจากจีน ปกติเวลาที่เราขนส่งสินค้าจากจีนมาที่ไทยโดยทางรถ เราจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า วัน ของก็จะมาถึงที่โกดังไทย แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ทำให้มีตู้สินค้าติดค้างอยู่ที่ด่านพรมแดนเป็นจำนวนมาก เพราะด่านขนส่งสินค้าระหว่างจีน เวียดนาม ลาว มีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น แล้วก็ตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน เพราะมีสินค้าบางรายการที่ห้ามนำเข้าแล้วก็ส่งออกอยู่ จะต้องมีการตรวจสอบพ่นฆ่าเชื้อก่อนที่จะผ่านด่านแต่ละด่าน ดังนั้นจึงทำให้ระยะเวลาขนส่งในการนำเข้าไทยโดยทางรถไม่แน่นอนแล้วก็นานกว่าปกติ ทางบริษัทขนส่งแนะนำว่าถ้าจะนำเข้าสินค้าจากจีนมาที่ไทยในช่วงนี้ ก็ยังสามารถทำได้ค่ะ โดยให้เลือกขนส่งโดยทางเรือ เพราะว่าระยะเวลาในการขนส่งทางเรือเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ วัน และก่อนที่สินค้าจะนำออกจากประเทศ ก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้อก่อน แล้วก็มีการพ่นฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งที่ประเทศไทย และถ้าหากเหตุการณ์เป็นปกติก็สามารถเลือกขนส่งโดยทางรถได้นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารเรื่องการนำเข้าสินค้าจากจีนจากเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ